บุษบา
บอสกับซ้อมาแล้วค่ะทุกคนมาในแฟนคลับ แฟนคลับรอถ่ายรูป อันนี้น้องอายน้องอาย น้องอายนะคะหมอลำไอดอล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หัวหน้ากระจับเอาเมียแล้วยานเมียเราลม แฟนคลับรอถ่ายรูปอยู่ข้างหลังเลยค่ะ ถ่ายเลยฝ่าแต่งนะ รอได้นี่ มาแล้วค่ะทุกคนป้าเบิ้งแถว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  บรรยากาศแบบนี้กลับมาแล้วดูแถวเลย พี่น้องกลับมาถ่ายถ่ายรูปพี่น้องกับซ้อนะคะเพื่อนมาถ่าย ถ่ายรูปกับแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำใจเกินร้อยบ้านเอบีและหลายๆบ้านนะคะ มาถ่ายรูป บอสกับซอ มา วันนี้ที่ศรีสะเกษค่ะบ้านการเรืองนะคะของฝาก ของฝากอาหารการกินทุกอย่างขอบคุณนะคะ มาแล้วพี่น้องหลากหลายหลากหลายผู้น้องพี่น้องเขาแถวหลายอยู่ตอนนี้คือบางคนอาจจะไม่เห็นบอสนะคะว่าบอสเราเฝ้าเราเฝ้าไปแต่งตัวเพราะว่าไปแต่งหน้าอีกเพราะเพราะเราเราแต่งต้องแต่งหน้าเข้ม หน้าเข้มช่วงล่ำ ล่ำอ่าช่วงร้องเพลงบอสเราไม่ได้แต่งหน้าไว้นะคะเพราะว่าเวลาร้องเพลงไม่ได้แต่งหน้าเข้มแต่งหน้าปกติ นะคะแม่สวัสดีค่ะ แต่งหน้าปกติ ไม่ได้แต่งหน้าเข้ม ทุกคนมีปลาแดกบองปลาร้าบองของฝากของชอบจากบอสกับซ้อมาฝาก ของอันแนวแสบของบอสกับซอคือเพิ่นก็อยากให้กินเนาะพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเพิ่นก็อยากให้ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบทานอาหารอร่อยอร่อยกินอาหารอร่อยที่ชื่นชอบ ต่างมาเล่นโดนๆเทื่อก็มีของฝากแจ๊กกี้ก็ได้ข้าวต้มได้มื้อนี่โอ้โหได้โอ้ยถ่ายรูปแล้วโอเคครับพี่น้องค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้ในเด้อบ๊ายบาย